ก็สวัสดีครับกับผมนายณัฐกฤต มาชูครับ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อของ concept ของ Machine Learning บวกกับการอธิบายโค้ดให้เห็นภาพเข้าใจง่ายขึ้นด้วยโค้ด อ่า Hello World อ่าในโลกของ Machine Learning นะครับ ก็คือก่อนอื่นเราก็มาเข้าใจ concept ของ Machine Learning แบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ ก็คือ Machine Learning เนี่ยมันก็คือการเขียนโปรแกรมรูปแบบหนึ่งครับ เหมือนกับที่เราเขียนกันปกติเนี่ยไม่ว่าถ้าเพื่อนๆเคยเรียนภาษาที่เป็นอ่าภาษา Python ภาษา Java ภาษา C หรือว่า JavaScript พวกนี้เนี่ยครับก็คือถ้าเราเขียนโปรแกรมแล้วก็เรากำหนดเงื่อนไขเป็นพวก if else แล้วก็ให้ทำเงื่อนไขต่างๆ ถ้าเกิดว่าเข้าเงื่อนไขนะครับ อันนั้นก็คือจะเป็นการเขียนโปรแกรมแบบ traditional programming ครับ แต่ว่า machine learning เนี่ยก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมอีกรูปแบบหนึ่งครับ โดยแทนที่เราเนี่ยจะเริ่มต้นด้วย อ่ากฎแล้วก็ข้อมูลแล้วก็ได้ออกมาเป็นคำตอบเหมือนกับการเขียนโปรแกรมแบบทั่วไปนะครับ ที่อ่าเรามีเงื่อนไขว่า if อ่า x มากกว่า สิบ ให้ทำแบบนี้ถ้าน้อยกว่าให้ทำแบบนี้ครับ เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นเราเนี่ยมี Data คือเราก็เอา Data ของเรามา แล้วก็เราก็ติด ป้ายประกาศหรือว่า Label ครับ ก็คือ answer ว่าข้อมูลแบบนี้คำตอบคืออะไร ข้อมูลแบบนี้คำตอบคืออะไร แล้วก็ เอามาเข้าโค้ดนะครับ แล้วก็ ให้โปรแกรมเนี่ยช่วยหากฎ อ่าความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลและคำตอบครับ ว่าเราจะสามารถสร้างกฎแบบไหนขึ้นมาได้ นี่ก็คือ concept คร่าวๆของ Machine Learning นะครับ อ่าผมจะยกตัวอย่างเป็นการเขียนโปรแกรม อ่าที่ตรวจสอบว่าคนเนี่ยเดินหรือว่าวิ่ง หรือว่าปั่นจักรยานหรือว่า อ่าเล่น กอล์ฟนะครับ ก็คือ เรามาเริ่มกันที่ อ่าโปรแกรมที่ เป็นคนเดินกันก่อนดีกว่าครับ ก็คือถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าชายเอ้ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยเดินหรือว่าวิ่งอยู่ ถ้าเราเขียนโปรแกรมแบบ traditional เนี่ยมันก็เขียนได้ใช่ไหมครับ ก็คือเราก็สร้างตัวแปรขึ้นมาว่าอ่าเป็นตัวที่บอกความเร็ว ถ้าเกิดว่าความเร็วเนี่ยมากกว่าเท่านี้ เราจะกำหนดว่าให้เป็นการวิ่งครับ ส่วนถ้าเกิดว่าความเร็วเนี่ยน้อยกว่าเท่านี้เราก็จะกำหนดว่าให้เป็นการเดิน ส่วนถ้าถามว่าอ่าปั่นจักรยานอยู่หรือเปล่า เราก็อาจจะสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็นความเร็วของการปั่นจักรยานครับ ว่าถ้าเกิดว่ามากกว่าค่านี้เนี่ยก็ให้เป็นปั่นจักรยานนะ ส่วนถ้าน้อยกว่าค่านี้ แล้วก็มากกว่าค่าของการเดินเนี่ยก็จะเป็นการวิ่ง อ่าถ้าน้อยกว่า ค่าของการเดินเนี่ยก็คือการเดินครับ อ่าก็คือถ้าเกิดอ่าถามแค่สามอย่างนี้เนี่ยเราก็ยังพอที่จะเขียนโปรแกรมแบบ if else ได้อยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าอ่าถ้าเกิดว่าผมตั้งคำถามว่าเราอยากจะเขียนโปรแกรมที่บอกได้ว่า อ่าผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นกอล์ฟอยู่หรือเปล่าเนี่ยอ่ามันก็จะเริ่มมาถึงทางตันครับ ก็คือเราจะถ้าเกิดจะเขียน if else เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเลยครับ ก็คือแบบอาจจะมากำหนดว่าแบบเออเล่นกอล์ฟต้องแกว่งแขนนะ ต้องขยับ ท่าทางยังไงอะไรแบบนี้ครับ ก็คือการเขียนโปรแกรมแบบเดิมเนี่ยมันก็ อ่าค่อนข้างยากแล้วก็แทบที่จะทำไม่ได้เลยครับ ก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์ของ Machine Learning ขึ้นมาครับ ก็คือเราเนี่ยจะเอา Data มาแล้วก็ติด Label ว่าอ่าถ้าเกิดว่ามีข้อมูลแบบนี้เนี่ยเราใช้มันเป็นการเล่นกอล์ฟครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลอีกแบบหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ใช่การเล่นกอล์ฟครับ แล้วก็หาความสัมพันธ์ว่าแบบอ่าถ้าเกิดมีข้อมูลใหม่เข้ามาที่โมเดลยังไม่เคยเรียนรู้เนี่ย เราก็จะให้ อ่าเช็คกับข้อมูลเก่าๆนะครับ ว่ามันความสัมพันธ์มันรูปแบบเดียวหรือเปล่า ถ้ารูปแบบเดียวกันก็ถือว่าเป็นการเล่นกอล์ฟครับ ซึ่งข้อมูลที่เอามาเนี่ยก็อาจจะมาได้จากหลายอย่างนะครับ เช่นอ่าสมมุติว่าให้ใส่ให้คนที่เล่นกอล์ฟเนี่ยอาจจะใส่เป็นพวกสมาร์ทวอทนะครับที่แบบวัดอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่าวัดอ่าระยะตำแหน่งการเคลื่อนที่ เราก็สามารถเอาข้อมูลพวกนี้เนี่ยมาประกอบกันเพื่อ อ่าสร้าง อ่า rule ขึ้นมาได้ครับ หรือว่ากฎนั่นเอง ครับ ก็ ในส่วนแรกก็คอนเซ็ปต์พื้นฐานก็ได้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือเราจะเข้าสู่คอน อ่าช่วงโค้ดกันนะครับ ซึ่งอ่าผมขออธิบายโค้ดในอ่าสไลด์หน้านี้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็คือโค้ดนี้เนี่ยเราจะใช้ library เป็น TensorFlow ครับเป็น library สำหรับพัฒนา Machine Learning ของ Google อ่าที่ Google เป็นคนพัฒนาครับ แล้วก็ เราก็จะมา แกะบทเรียนจากโค้ดนี้กันนะครับ ก็คือ ในโค้ดนี้เนี่ยมันจะเป็นโค้ดที่เราจะหาความสัมพันธ์ระหว่างค่า x และค่า y แล้วก็ หากฎหรือว่าสมการของฟังก์ชันที่ทำให้สองค่านี้เนี่ยเป็นจริงนะครับ ตามที่เรากำหนดไว้ใน อ่า list ของข้อมูลครับ ก็คือ อ่าฝั่ง Data ที่ใส่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นค่า x นะครับ ส่วน answer ก็คือค่า y หรือว่าก็คือคำตอบของฟังก์ชันนั่นเองครับ แล้วก็ rule เนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างค่า x และค่า y ครับ โดยถ้าเกิดว่าเราพิจารณาจากอ่า list ทั้งสองตัวเนี่ยความสัมพันธ์ของ x กับ y เนี่ยเราก็สามารถที่จะ มองแล้วก็คิดด้วยหลักการของคณิตศาสตร์ได้เป็นสมการ อ่า linear นะครับ เป็นสมการเส้นตรง y เท่ากับ สามเอ็กซ์ บวกหนึ่งครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะเขียนโค้ดนะครับ แล้วก็ train โมเดลเพื่อให้มันสามารถบอกเราได้ว่า ถ้าเกิดว่ามีค่า x เนี่ยที่ไม่ได้อยู่ใน list ที่เรา อ่าใช้ train เนี่ยให้มันตอบเราให้ถูกนะครับว่าค่า y เนี่ยจะได้เท่ากับเท่าไหร่ หรือว่า อ่าพูดง่ายๆก็คืออ่าโมเดล ของเราเนี่ยจะสามารถรู้ความสัมพันธ์ของค่า x ค่า y จาก Data ที่เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถบอก อ่าข้อมูลที่นอกเหนือจากที่เราให้ได้นะครับ ว่าจะ มีคำตอบเป็นเท่าไหร่ ซึ่งในโค้ดเนี่ยมันก็จะมี อ่าบรรทัดแรกนะครับ ก็ import library เป็น TensorFlow แล้วก็ NumPy นะครับ แล้วก็ import พวกอ่า framework แล้วก็อ่าเราก็จะมาสร้างโมเดลครับสองบรรทัดนี้เป็นการสร้างโมเดลโดยใช้อ่า method เป็น โมเดลอ่า sequential ครับ แล้วก็ มีอ่าสร้าง network layer เป็น dense อ่าหนึ่ง unit นะครับ ก็คือความหนาแน่นของ network เท่ากับหนึ่งแล้วก็ โมเดล compile อ่า optimizer เป็นอ่าวิธีการคิดเป็น เอส จี ดี ครับ แล้วก็เป็น loss loss ก็คืออ่าค่าค่าความคลาดเคลื่อนของคำตอบนะครับ ก็จะใช้อัลกอริทึมเป็นอ่า mean square error หรือว่าเป็นพวกอ่าเหมือน root mean square เกี่ยวกับพวกอ่าการ หารสองอะไรพวกนั้นครับ ก็คือเป็นโมเดลคณิตศาสตร์ อันนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ แล้วก็ อ่าในส่วนของข้อมูลเนี่ยเราก็ จะใช้เป็น array นะครับ array x ที่มีข้อมูล เป็นตั้งแต่ลบหนึ่ง ก็คือตามที่เห็นเลยนะครับ ว่าถ้าเกิด x ลบหนึ่งจะได้ y เท่ากับลบสอง ครับ แล้วก็ ในส่วนของโมเดลเนี่ย อันนี้บรรทัดนี้ก็จะเป็นบรรทัดที่ train นะครับ เป็นโมเดล fit ข้อมูลที่เอามาใช้ก็จะเป็น x ครับ แล้วก็ y แล้วก็ epoch เนี่ยก็คือจำนวนรอบที่เราจะให้โมเดล เราจะ train โมเดลนะครับ แล้วก็อันนี้คือปริ้นคำตอบ ว่าอ่าลองให้โมเดลเนี่ยทำนายว่าถ้าเกิดค่า x เท่ากับ สิบ เราจะได้ค่า y เป็นเท่าไหร่ครับ ก็ในส่วนแรกก็ อ่าจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนที่สองเป็นอ่าโค้ดจริงที่รันเพื่อดูผลลัพธ์นะครับนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการทดลองรันโค้ดจริงนะครับ เพื่อดูผลลัพธ์ของการ train ครับ ก็อันนี้ผมจะใช้เป็น Colab Notebook นะครับ ในการรันโค้ดตัวนี้ ครับ ก็เมื่อรันแล้วเราก็จะเห็นว่า อ่าจะมี output เป็นการ train โมเดลนะครับ ก็คือ มันก็จะรัน อ่ามันในกระบวนการ train เนี่ยมันก็เป็นฟังก์ชันคณิตศาสตร์นะครับโมเดลเนี่ย แล้วก็เราก็จะเห็นว่ามันจะแสดงเป็นค่า loss นะครับ หรือว่า อ่าค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ ของคำตอบที่มันได้มาคำตอบจริงนะครับ ก็คือ อ่าจะเห็นได้ว่ายิ่งความคลาดเคลื่อนน้อยเท่าไหร่เนี่ยก็แสดงว่าจะคำตอบที่ได้เนี่ยก็จะยิ่งใกล้เคียงกับคำตอบที่ถูกต้องมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ค่า loss สุดท้ายที่ ได้ออกมาจากการ train นี้ก็คือ หนึ่งจุดสี่สี่สี่เก้า คูณ สิบยกกำลังลบหกนะครับ ซึ่งเป็นค่าที่น้อยมากๆ และคำตอบที่โมเดลให้เรามาเนี่ยก็คือ สามสิบเอ็ด ครับ ครับก็จาก ที่เราถามไปว่าถ้าเกิด x เท่ากับ สิบ เนี่ย เราจะได้ อ่าค่า y เท่ากับเท่าไหร่คำตอบก็คือตีว่า สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตรงกับ อ่าความสัมพันธ์ของสมการที่คิดได้จากวิธีทางคณิตศาสตร์ปกตินะครับ ก็คือเป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งครับ ก็คือคำตอบก็คือ สามสิบเอ็ด ครับ จะเห็นว่าโมเดลของเราเนี่ยสามารถทำนาย คำตอบของค่า y ที่ได้จาก x เท่ากับ สิบ เนี่ยได้ถูกต้องเลยนะครับ ก็ผมก็ขอจบการ พูดคุยในหัวข้อนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ